ฮัลโหลตัวเองอยู่ไหนอ่ะ
ผมอยู่กับลูกค้า
เขาอยากเจอเน็ตน่ะ
ตอนนี้ผมก็ปวดหัวกับลูกค้าคนนี้จะแย่อยู่แล้วนะ แถมต้องมีประชุมต่ออีก เดี๋ยวผมรีบโทรกลับแล้วกัน เอ้า พี่สมหญิง ที่รัก นี่ลูกพี่ลูกน้องเราเองอะที่รักรองี้แป๊บนึงนะ
เขาเป็นใครเหรอตัวเอง
อ๋อ ลูกค้า
ลูกค้าแล้วทำไมตัวเองบอกว่าเขาเป็นลูกพี่ลูกน้องกับตัวเองอะแถมยังชื่อสมหญิงอีก
ก็แค่ชื่อตัวเอง อย่าไปคิดมากเลย
เขาลองไปถามดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเขาเป็นลูกค้าผมจริงๆ ส่วนคุณก็เป็นลูกค้าผมเหมือนกัน ผมทำงานบริการน่ะ โอเคปะ
บริการอะไรอ่ะ
ก็บริการแฟนชั่วคราวยังไงล่ะ
ฮะนี่เต็งออกมาขายเหรอ
เออ มันก็เหมือนเหมือนกันแหละ คุณจะว่ายังไงก็ช่างเถอะ
ทำไมฉันต้องเป็นคนที่โดนหลอกตลอดเลยอะหรือว่าฉันเกิดมามีดวงไม่ดีหรือว่าเพราะฉันโง่เหรอ
ไม่ต้องพูดความจริงออกมาก็ได้ป่ะ คนโง่มันก็ไม่ได้แย่ คนโง่มีความสุขจะตาย
คุณเอาเงินที่ฉันเก็บเพื่อแต่งงานคืนมาเลยนะ
คุณไม่ต้องเป็นห่วงนะ เงินก้อนนั้น ผมจะเก็บรักษามันไว้อย่างดีเลยแหละ
เงินก้อนเนี้ยเป็นเงินที่คุณอะขอฉันแต่งงานอะฉันหามาให้ครบแล้วนะไหนๆก็หลอกกันมาขนาดนี้แล้วอะก็เอาให้มันสุดไปเลยสิ
นี่มันไม่ใช่การหลอก นี่มันค่าตัวผม คุณจะใช้บริการผมฟรีเหรอครับ
เราอยู่กันมานานขนาดเนี้ยมันไม่มีวันไหนเลยหรอที่คุณชอบฉันอะ
เอาจริงๆเลยนะ ผมมาชอบคุณมากเลย ผมมีความสุขที่สุดเลย ที่ได้อยู่กับคุณน่ะ แต่ว่าถ้าเกิดคุณให้เงินผมเพิ่มอ่ะ ผมจะอยู่ต่อก็ได้นะ ผมจะอยู่ต่ออีกกี่วันก็ได้ มี อย่าร้องสิ เดี๋ยวเขาก็สงสัยหรอกนี่ยังจะร้องอยู่อีก นี่คุณ คุณจะทำผมเสียเรื่องนั้นเนี่ย
ทำไมคุณถึง
นี่ อย่ามาทำให้ผมตกงานนะ พี่สมหญิง ผมบอกพี่แล้วใช่ไหมว่าอย่าเล่นยา ผมผิดหวังในตัวพี่มากเลยนะ ต่อไปเนี้ย ไม่ต้องมายืมเงินผมแล้วนะ ผมไม่ให้ยืมแล้ว
เซอร์ไพรส์
เพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่ง ติ๊ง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 ที่ช่อง Super Idol Studios ด้วยนะคะ